ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองร้อยยี่สิบสองทับสี่สิบเก้า ให้คิดค่าธรรมเนียมตามอัตราดังต่อไปนี้ อนุมาตราหนึ่ง ค่ายื่นคำขอรับชำระหนี้ สองร้อย บาท แต่การขอรับชำระหนี้ไม่เกิน สองหมื่น บาทไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม อนุมาตราสอง ค่าคัดค้านคำสั่งของเจ้าพนักงานบังคับคดีต่อศาล ในเรื่องการขอรับชำระหนี้เรื่องละ สองร้อย บาท อนุมาตราสาม ค่าขึ้นศาลในกรณีที่มีการอุทธรณ์เรื่องการขอรับชำระหนี้หรือการอุทธรณ์เรื่องเงินรางวัลของทนายความเรื่องละ สองร้อย บาท อนุมาตราสี่ ค่าธรรมเนียมอื่นนอกจากอนุมาตราหนึ่ง อนุมาตราสอง และอนุมาตราสาม ให้คิดอัตราเดียวกับค่าธรรมเนียมตามตารางท้ายประมวลกฎหมายนี้